สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมแจ็คนะครับ เราอยู่กันในเกม Blackclover M Rise of the Wizard King กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆตีไอ้บอสอัศวินระดับยากนะ อ่า การตีบอสอัศวินระดับยากเนี่ย ผมจะใช้เป็นทีมแดงล้วนนะ แล้วก็เน้นปาดให้มันแตกตั้งแต่ turn แรกไปเลย หรือว่าทำ damage ให้มันเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆต่อ damage ไปอย่างเนี้ย เราเจอสีฟ้ามันยากนะ ถ้าเพราะว่าเราใช้ทีมสีแดงล้วน อ่า เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งอ่าโอเค อันนี้เป็นสีเขียว ถ้าสีเขียวนี่เรามีโอกาสแบบ ไม่ต้องรีบ่อย ถ้าสีฟ้าเราต้องรีบ่อย โอเค อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูของก่อน ของที่ผมใช้นะ
戦場が我が伴侶だ。
แต่ละตัวก็จะเป็น อ่า อันนี้ผมจะเน้นถึกแล้วก็เปิดก่อน แต่ว่าเปิดก่อนอยู่แล้วเพราะว่าไอ้ speed ของ debuffer อ่ะมันเยอะกว่าตัวพวก attacker แล้วก็ตัว def นะ อ่า แล้วก็เนี่ยตัว support อ่ะ
気安く話しかけないで。
ผมใช้เป็นโนเอลซีวานะ เป็นร่างสีแดง เป็นร่าง เอส อาร์ ครับผม ก็ใส่ของประมาณนี้เลย ก็คือมีเซต speed หนึ่งเซตนะ แล้วก็ที่เหลือเป็นเซตถึก เป็นโล่ดาวกับไอเซตคนถ้ำเนี่ย อ่า อีกตัวแม่มด แม่มดก็ใส่เป็นของตามปกติที่ทุกคนปั้นเลยนะเป็น
しかと見せてもらおう。
เซตเลือดโล่ดาว แล้วก็ speed ติดดาว แล้วก็อ่า เซตไอเซตเลือดเยอะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลดความเสียหายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็เป็นเซตปกติเลย แล้วก็พระเอกของเราตัวสุดท้ายเป็นแอตตานะ แอตตาผมจะใส่เป็นเซตนี้ครับ เซตเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้คู่กันเนี่ย ผมจะติด damage มาชิ้นนึง แล้วก็ทำ def ให้มันถึง สามหมื่น cri rate ผมทำไม่เยอะ ผมทำแค่อยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยต้องลุ้นหน่อย แต่ผมไปเน้นที่ไอ้ cri rate cri rate เยอะๆหน่อย นั่นแหละ ผมเอามาตีบอสอย่างเดียวนะ ก็คือลุ้นให้มันติดคีก็จบแหละ ติดคีก็คือดาบเดียวแตกไปเลย เพราะว่าเราทำ เอ ที เค มาเกือบ สี่หมื่น นะ อีกประมาณ เจ็ดแปดร้อย ก็ สี่หมื่น แล้ว โอเคครับผม พรสวรรค์ผมก็ใช้เป็นนี่นะ เม็ดม่วงหมดเลย อันนี้ก็เป็นเลือด สีแดงก็เป็นพลังโจมตีนะ ผมไม่ได้ใส่ crit damage นะ แล้วก็อันนี้เป็นใส่ def โอเคครับผม อ่า การตั้ง skill นะ ผมตั้งเป็นประมาณนี้นะ ก็คือเผื่อ turn สอง turn สองด้วย อ่า เนี่ย เนี่ย turn แรกถ้ามันตายเลย ผมก็ตั้งเป็นชาลอตตีตาลดเกาะไป แล้วก็ อ่า โนเอลเพิ่มพลังโจมตีให้แอตตา แม่มด ulti แล้วก็แอตตาปาดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลย อ่า เริ่มเกมมาบอสมันจะทุบหัวเราก่อน อ่า บอสไม่ อ่า อ่า บอสเป็นโล่นะ ดูเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย มันอยู่ที่ skill ของบอสด้วยนะครับผมเนี่ย อย่างเงี้ย คือมันสกัดความเสียหายที่ได้รับลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถึงมันจะเป็นสีเขียวอะที่เราชนะทาง แต่เราก็มีโอกาสตีมันไม่ตายนะครับผม เพราะว่า มันลด damage ลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไอ โล่เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราก็ อ่า ชาลอตตีตาไปครับผม อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอา แม่มดละลัด turn ไอ โนเอลมาได้ยังไงไม่รู้นะ เพราะว่าเหมือนจะ โดนอะไรสักอย่าง อ่ะ แบบนี้เราเจงแหละ เดี๋ยวลองปาดไปดูก็ได้ โอเค ปาดไปเข้า เก้าแสนเจ็ด แบบนี้เรารีนะ เพราะว่าเหมือนไอ้บอยมันทำอะไร โนเอลเราสักอย่างนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเริ่มใหม่ ผมก็ดูไม่ทันเมื่อกี้ อ่ะ มันตีโนเอลเรา แล้วมันทำอะไรต่อ โอเค แบบนี้ ถูกต้องครับ โนเอลเพิ่มพลังป้องกันขึ้นไป แล้วก็ชาลอตตีตาครับผม อ่ะ รอบนี้เห็นไหมว่า บอสมันไม่ติดไอ ติด skill โล่นะ เนี่ย เห็นไหม บอสไม่มี buff อะไรเลย แต่บอสมันจะตีแรงนะ โนเอลเราเกือบตาย รอบที่แล้วอ่ะ บอสมันตีเบา แต่ว่า มันได้เอฟเฟกต์โล่ขึ้นมา โอเคครับ ปาดเลย ตึ้ม โอเคครับ จบเนี่ย อย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปทำพลังเวอร์หรอก เจ็ดล้าน แปดล้านเนี่ย เราเอาแค่มันพอผ่านแล้ว ทีมมันง่ายๆก็พอเนี่ย ทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วล่ะ แม่มดอัตตาเนี่ย ก็ทำพลังให้มันเยอะๆขึ้นมาหน่อย เอาจะได้เอามาผ่านบอส โอเคครับ เนี่ยสีฟ้าต่อไปเป็นสีฟ้านะ เดี๋ยวตีเลย อ่า โอเค สีฟ้าบอสตีมานะ บอสเพิ่มโล่หรือเปล่าอย่างเงี้ย เหมือนจะเพิ่มโล่ โอเค ไม่เพิ่มโล่ อ่า โนเอลเราเพิ่ม barrier ไป เพิ่มพลังป้องกันไปนะ อ่า แม่มด ulti ครับ ตายหรือเปล่า ธาตุเราแพ้ทางนะ อ่า ปาดไป โอเค ตายอยู่นะ เพราะว่า บอสมันไม่เพิ่มโล่นะ มันไม่เพิ่มโล่เหมือนตาแรกที่เรา ตีไอตัวสีเขียวอะ โอเค ปกติเราแทบจะไม่ต้อง พึ่ง buff จากโนเอลเลยนะ ถ้า ไอเนี้ย เขาเรียกอะไรอะ เราชนะทางอยู่แล้วอะ เพราะว่าเราตีแรงขึ้นอีกเยอะมากเลย โอเคครับผม วันนี้ก็จบกันไปก่อนจะจากกันไปฝากเพื่อนๆกด ไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ